ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ได้สิ้นสุดปลายทางที่สถานีบ้านโป่งแล้วค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นหน้าเห็นตา
วิ่งงานเยอะ